สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องรวยมหามงคล Channel กันอีกแล้ววันนี้ผมก็ พามาดูนี่ครับผม การเปรียบเทียบขนาดของเลสของหลวงพ่อรวยนะครับนี่ครับ จากที่บอกไปครั้งก่อนครับก็คือ นี่ครับเป็นเลสรุ่นบูชาครูขนาด1บาทนะครับแล้วก็ เลส รุ่นอะไรนะรุ่นรัฐบาลใส่นะครับเนี่ย <laughs> พูดติดขัดเลยครับพูดถึงรัฐบาลเนี่ยครับนี่ก็เลยนี่ครับเป็นเลสรุ่นรัฐบาลใส่นะครับเป็นเลสรุ่นวิ่งแล้วรวยนะครับแล้วก็มีเลสส่วนตัวที่ผมใช้ทุกวันครับก็คือรุ่น รวยเจริญสุขนะครับที่ใช้นานหลายปีนะครับมาดูขนาดกันเลยครับ เริ่มจากนี้ก่อนนะครับนี่ จากที่ดูครับว่าเล็กจริงครับนี่ เลสขนาดเส้นเล็กจริงๆนะครับ เปรียบเทียบกันเลยนะครับนี่ วันนี้เรามาเปรียบเทียบขนาดของเลสกันเลยนะครับนี่ ว่าเล็กจริงๆว่าจริงไหมว่าผมโกหกหรือเปล่านี่ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับนี่ วางให้ดูก่อนนะครับ นี่แล้วก็ นี่ อยากให้ดูครั้งก่อนครับนี่วิ่งแล้วรวยนะครับ รุ่นรัฐบาลใส่นะครับนี่ เป็นกล่องที่หรูหรามากเลยนะครับ บอกไว้ก่อน รุ่นนี้ผมยังชอบเลย แล้วก็เป็นเลสขนาด2บาทนะครับ รุ่นวิ่งแล้วรวยนะครับ ป้ายแดงทั้งหมดนะครับนี่ผมซีลไว้ครับผมต้องมาแกะซีลให้ดูอีกทีนึงนะ นี่ มาดูกันเลยครับว่า ขนาดต่างกันไหมนี่ เลสขนาด2บาทในมือนะครับ นี่ครับต่อมาก็เลสขนาด1บาทในมือครับนี่ ดูกันเลยครับนี่ ครับ เป็นไงครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าถ้ามีเลสได้เลส3บาทมาผมก็จะทำมาให้ใส่ให้ ทำคลิปให้ดูอีกนะครับเลส3บาทจะ มีแค่รุ่นกฐินเท่านั้นนะครับ จะไม่มีรุ่นอื่นครับแล้วก็มาดูนี่เลสที่ผมใส่ติดตัวทุกวันครับรุ่นรวยเจริญสุขนะครับ เป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับนี่ อันนี้ขนาด4บาทนะครับผมใช้เองจริงนะครับนี่เลสเส้นนี้ใหญ่ไหมครับใหญ่อยู่ นี่ครับใส่เองใส่ทุกวันเลยครับนี่ใส่จนดำเลยครับนี่ ครับมาเทียบดูครับดูขนาดแต่นี้ผมเลี่ยมกรอบไปแล้วนี่ ก็เลยอาจจะดูใหญ่หน่อยแต่ดูสายอะไรก็รู้แล้วครับนี่ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนี่ เปรียบเทียบเลย แล้วก็เลท1บาทนะครับ เลท1บาทนี่ก็เหมาะสำหรับเด็กหรือผู้หญิงตัวเล็กๆอะไรพวกนี้ครับผู้ชายน่าจะใส่ไม่ค่อยได้ใส่ไม่ได้เลยนะครับ ขั้นต่ำนี่ต้องอยู่นี่ครับ1บาท2บาทแล้วก็4บาทนะครับดูขนาด ความใหญ่ของเส้นเลทนะครับนี่ เป็นเนื้อเงินทั้งหมดนะครับเลททุกเส้นของ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับความใหญ่แตกต่างกันเลยครับคนละไซส์กันเลยครับนี่ แต่ผู้ชายอย่างเราก็ต้องใส่2บาทหรือ4บาทเลยนะครับ แต่ก็มีเลทขนาด8บาทด้วยครับคือเลทขนาด8บาทคือเส้นใหญ่มากสำหรับผู้ชายคนที่แขนใหญ่ๆจริงๆนะครับนี่ เป็นไงครับนี่ครับเลทขนาด1บาท2บาทแล้วก็4บาทนะครับนี่ ผมมาให้ดูนี่ มาเปรียบเทียบกันเลยครับนี่ แต่เลทพวกนี้ต้องวางดีๆครับคือแบบ ถ้าจมูกโดนนี่คือจะไม่ได้เลยนะครับ ผมซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็เลท2บาทนะครับนี่ แล้วก็เลทขนาด1บาทนะครับ นี่ เป็นไงครับ เดี๋ยวผมให้ดูความยาวผมว่าพอๆกันครับนี่2บาทกับ1บาทเนี่ยแต่ถ้า4บาทอ่ะจะเป็นยาวเลยครับ นี่ครับ ดูนี่ครับความยาวใกล้เคียงกันครับ นี่ครับ นี่ ผมเทียบให้ดูนะครับ นี่ ก็สั้นกว่านิดหน่อยครับนี่ จะประมาณนี้ครับนี่แต่ความใหญ่ความหนานี่แล้วแต่ แขนของพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนี่ ส่วนตัวผมก็ชอบใหญ่ๆหน่อยครับนี่ เพราะแขนเป็นคนแขนใหญ่ครับ นี่ครับผม เดี๋ยวผมใส่ให้ดูอีกทีครับนี่แต่นี้เล็กจิ๋วน่ารักมากเลยครับเลสเส้นนี้ สวยด้วยครับนี่ เหมือนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เลยนะครับนี่ แต่เป็นเส้นเล็กสายก็ เล็กไปด้วยครับนี่ ผมให้ดูเนี่ยเทียบ2บาทกับ1บาทนะครับนี่สายขนาดสายอะไรต่างกันหมดเลยครับนี่ ขนาดหัวเลสอะไรก็ต่างกันหมดนะครับนี่ ลองเทียบ1บาทกับ4บาทนะครับนี่ โหนี่ พ่อกับลูกเลยครับนี่ นี่ผมดูสายครับ ครับโห เดี๋ยวผมเทียบเดี๋ยวใส่2 บาทเทียบให้อีกทีนะครับผม นะ จะได้รู้กันไปเลยครับว่า ต้องใส่ขนาดเท่าไหร่ยังไงนะครับ นี่ แล้วแต่ความชอบด้วยครับแต่บางคนก็ตัดสายได้ครับบางรุ่นไม่มีขนาด1 บาทหรือ นี่ครับส่วนใหญ่ก็รุ่นใหม่ๆก็จะมีขนาด1 บาทนะครับ ก็เพิ่งทำขนาด1 บาทมาส่วนใหญ่ก็ รุ่นที่ทันหลวงพ่อจริงๆก็ขนาด4 บาทแล้วก็2 บาทครับส่วนใหญ่จะมีประมาณนี้ครับนี่ครับ ดูขนาดสายอะไรดูครับผม นี่ครับยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก็พามาชมเฉยๆนะครับพี่ๆทุกท่านครับผม ยังไงก็วันนี้ก็ขอกราบลาทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ